ศบาลตำบลภูกระดึงค่ะดำเนินการโดยท่านนายก จินตนาโพธิพรหมนะคะผ่านไปแล้วนะคะ ลำดับต่อจากนี้ไปจะเป็นการกล่าวต้อนรับนะคะแขกผู้มีเกียรติทุกท่านและก็ท่านประธานในพิธีในวันนี้โดยท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเลยนะคะท่านพานุแย้มศรีค่ะ
ครับใครขอกราบเรียนเชิญนะครับท่าน ต่างๆนะครับเกี่ยวกับการอนุรักษ์ธรรมชาติด้วยนะครับ
ค่ะเราจะใช้ผู้แสดงค่อนข้างเยอะนะคะต้องบอกว่าหลากหลายแล้วก็ มีเรื่องให้คิดเยอะๆเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาชีพ
ในกลุ่มของตำบลนะครับที่อยู่ในอำเภอภูกระดึงนะครับตำบลผานกเขานะ
มินิมาราธอนในครั้งนี้นะคะซึ่งก็ได้แข่งขันตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วนะคะตั้งแต่หกโมงครึ่งนะคะโดย จุดสตาร์ทเริ่มแรกก็คือที่โรงเรียนภูกระดึงวิทยาคมนะคะแล้วก็จุดสิ้นสุดของการวิ่งมินิมาราธอนก็คือที่ประตูทางเข้าของอุทยานแห่งชาติของเราค่ะ
ครับสำหรับประเภทนะครับมาด้วยนะครับและรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งครับได้แก่นายบัญชาพรหมนินครับ
รองชนะเลิศอันดับที่สองนะคะนายอนันต์ตรีศาสตร์ค่ะ
ครับ และประเภทประ
ครับการตัดริบบิ้นเรียบร้อยนะครับที่นี่ขอเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่านถ่ายรูป ร่วมกับท่าน
ก็ทราบนะครับเป็นกระทรวงศึกษาก็ของเทศบาลของอำเภอภูกระดึงของเรานะครับ ครับแล้วก็รางวัลนะครับ ผู้ประกอบการรถจักรยานยนต์นะครับ ร่วมสนับสนุนจำนวน ห้าพัน บาทครับ แล้วก็ผู้ที่ร่วมงานด้วยนะครับ ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรจังหวัดเลยครับ